Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ
What a wonderful thing it is to have God in our lives.
เป็นสิ่งที่วิเศษสุดยอดจริงๆนะครับที่เราได้มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา
Because in Him, life makes sense.
เพราะว่าในพระองค์นี่แหละที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิตมาก ขึ้น
And one of the greatest and the wisest thing we can do in our lives
แล้วสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่เราสามารถจะทำในชีวิตนี้ได้
is to seek Him
ก็คือการแสวงหา พระองค์
and to fill our hearts, fill our minds with His Word.
เติมเต็มความคิดและจิตใจของเราด้วยถ้อยคำของพระองค์ทุกๆวันนะครับ
So we're so glad you've joined us again today.
เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทุกคนมาศึกษาพระคัมภีร์กับเราในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
Let's read Isaiah 55 verse 11.
ให้เรามาอ่านจากในอิสยาห์นะครับบทที่55ข้อ11
And I want to encourage you, challenge you with this verse.
และผมก็อยากที่จะหนุนใจคุณแล้วก็ท้าทายคุณด้วยข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ
Isaiah 55:11.
ในอิสยาห์นะครับบทที่55ข้อที่11
This is God speaking here.
ตรงนี้เป็นคำพูดที่พระเจ้าพูดออกมาเองเลยนะครับ
So shall my word be that God goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it.
ในข้อนี้นะคะพระเจ้าบอกว่าคำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าแต่จะสำเร็จผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้และให้สิ่งซึ่งเราได้ใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้นฉันนั้น
In life, we need a lot of answers.
ในชีวิตนี้เนี่ยเราก็ต้องการคำตอบเยอะแยะมากมายถูกไหมครับ
Because without answers, we don't know where to go.
เพราะถ้าเราไม่มีคำตอบนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตของเราควรจะไปในทิศทางไหน
Without answers, we don't know what to do.
ถ้าเราไม่มีคำตอบเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะทำอะไร
So as questions comes in our lives
และในชีวิตนี้นะครับมันก็มีคำถามต่างๆนานาที่เกิดขึ้น
concerning different areas of our life,
เกี่ยวกับเรื่องต่างๆของชีวิตเรา
we need those answers.
เราก็ยังจำเป็นต้องได้รับคำตอบนะ ครับ
And as Christians, we believe
และในฐานะที่เราเป็น Christian เราก็เชื่อนะครับว่า
that the answers are in God's Word.
คำตอบอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าทั้งหมดแล้ว
Life will bring challenges.
ชีวิตเนี่ยยังไงมันก็ต้องเจอกับอุปสรรคอยู่แล้วล่ะ
And many times we'll need supernatural strength to overcome those things in our lives.
แต่หลายๆครั้งนะครับการที่เราจะเอาชนะกับอุปสรรคหรือความน่าท้าทายมากมายในชีวิตได้เนี่ยเราก็ต้องการกำลังที่มันเหนือธรรมชาติเหมือนกัน
And we need these things because we want our life to make sense.
คือเราต้องการในสิ่งเหล่านี้เพราะเราอยากที่จะเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไปตามทิศทางที่ถูกต้อง
Right? We want our life to be a good life, a meaningful life.
เราอยากจะให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย
Because we have only one life.
เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเรามีแค่ชีวิตเดียวบนโลก นี้
And we want to live it to the fullest.
แล้วเราเองก็อยากจะดำเนินชีวิตให้มันเต็มศักยภาพของเราจริงๆ
We want things to work in our life as God has designed it to be.
เราก็อยากจะให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันสำเร็จลงในชีวิตของเราอย่างที่พระเจ้าตั้งใจหรือว่าออกแบบเอา ไว้
And so if we desire these things,
ดังนั้นถ้าเราเองมีความปรารถนาในสิ่งเหล่านี้
one of the most important things We need to realize
สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆที่เราจำเป็นจะต้องรู้อยู่เสมอ
is that God has the answers.
ก็คือพระเจ้ามีทุกคำตอบไว้ให้เรา นะครับ
And if we want to experience the answers of God in our lives,
และถ้าเราเองอยากจะได้รับประสบการณ์กับคำตอบของพระเจ้าในชีวิตของเรา
we must put our lives daily under the Word of God.
เราจำเป็นต้องให้ชีวิตของเราอยู่ภายใต้ถ้อยคำของพระเจ้าทุกๆวันเลยนะครับ
Our lives must be full of the Word of God.
ชีวิตของเรามันควรจะเต็มไปด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
I know you might say, I hear you say that all the time.
ผมรู้นะครับว่าคุณอาจจะบอกว่าโอ้ก็ได้ยินอาจารย์พูดแบบนี้มาตลอดแหละ
But if you do this one thing,
แต่ถ้าเกิดว่าคุณแค่ทำแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเป็นประจำและสม่ำเสมอนะ ครับ
I'm telling you, you will walk in the reality of God's will, God's plan for your life.
ผมรับรองเลยนะครับว่าคุณสามารถจะดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงของพระเจ้าแล้วก็แผนการของพระองค์ที่วางไว้ในชีวิตของคุณได้
The world does not know this truth.
คุณรู้ไหมครับว่าคนในโลกนี้เขาไม่รู้จักความจริงเรื่องนี้ หรอก
They don't realize the power of God's word.
เขาไม่ได้รู้จักเกี่ยวกับพลังที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าเลย
So they fill their lives with things that is meaningless.
เขาก็เลยพยายามจะเติมเต็มชีวิตของเขาด้วยวัตถุสิ่งของต่างๆซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์หรือมีค่าอะไรกับเขาจริงๆ
They try to find answers in their own way.
เขาพยายามที่จะค้นหาคำตอบตามวิธีของเขาเอง
But as Christians, we have this revelation.
แต่ว่าในฐานะที่เราเป็น Christian เนี่ยเราได้รับการเปิดเผยความจริงในเรื่อง นี้
And so if we want to experience the answers of God,
และเราเองถ้าต้องการจะได้รับประสบการณ์กับคำตอบที่มาจาก พระเจ้า
if we want our lives to be meaningful, fruitful,
ถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตของเราเนี่ยเกิดผลอย่างมากมายแล้วก็เต็มไปด้วยความหมายที่ดี
if we want our lives to be in the right place at the right time,
ถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตของเราได้ก้าวไปในที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม
we must put ourselves in a place where God's word is influencing us all the time.
เราจำเป็นต้องเอาตัวเราไปอยู่ในที่ที่ถ้อยคำของพระเจ้าสามารถจะสร้างอิทธิพลกับเราได้ตลอดเวลา
And notice what God guarantees here.
และให้เรามาดูนะคะว่าสิ่งที่พระเจ้ารับประกันไว้จากข้อนี้คือ อะไร
He says, when my word goes forth from my mouth,
พระองค์บอกว่าเมื่อคำหรือถ้อยคำของเราเนี่ยออกไปจากปากของเรา
it shall not return to me void,
จะไม่กลับมาสู่เราแบบเปล่าประโยชน์
but it shall accomplish what I sent it for.
แต่ว่าจะสำฤทธิ์ผลตามสิ่งที่เราได้มุ่งหมาย ไว้
Think about what God is saying.
ให้เราลองคิดถึงตรงนี้นะคะว่าพระเจ้าหมายความว่า ยังไง
First of all, God is saying, my word is powerful.
ก่อนอื่นพระเจ้ากำลังอยากจะบอกว่าถ้อยคำของเรามีพลังมหาศาลเลยนะ
My word produces results in your life.
และถ้อยคำของเราเนี่ยจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีๆมากมายในชีวิตของเจ้า
So wherever God's word is welcomed,
ไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่เขาต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
great things happen in that place.
ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในที่แห่งนั้นแน่นอน
We see the power of God's word in the first book of the Bible.
เราก็ได้เห็นพลังจากถ้อยคำของพระเจ้าเกิดขึ้นตั้งแต่ในหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ เลย
And you know what happened.
แล้วคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเกิดอะไรขึ้น
God spoke
พระเจ้าตรัส
and there was light.
แล้วมันก็มีความสว่างเกิดขึ้น
God spoke
พระเจ้าตรัส
and mountains were created.
แล้วภูเขาก็ถูกสร้างขึ้นมา
God spoke
พระเจ้าตรัส
and trees and all kinds of plants were created.
ต้นไม้พืชผักต่างๆนะครับก็เกิดขึ้น
Think about this.
ลองคิดดูนะครับ
The massive universe that we have.
คือจักรวาลที่มันกว้างใหญ่ไพศาลที่เรามีอยู่ในทุกวัน นี้
Think about just one sun.
ลองคิดถึงแค่ว่าดวงอาทิตย์ดวงเดียวแล้วกัน
Where millions of Earths can fit inside one sun.
คุณรู้ไหมครับว่าโลกเนี่ยจำนวนหลายๆโลกเลยนะหลายๆใบเลยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในดวงอาทิตย์ดวงเดียว ได้
This one sun that can light up the whole world.
แล้วดวงอาทิตย์แค่ดวงเดียวสามารถทำให้โลกทั้งใบอะ สว่างได้อะ
Think about it. Came from God's word.
ลองนึกนะคะว่าดวงอาทิตย์ดวงนี้เกิดขึ้นมาจากถ้อยคำของพระเจ้า
God created these things that's just amazing simply with His word.
พระเจ้าสร้างสิ่งที่มันมหัศจรรย์ใจเหลือเกินเนี่ยด้วยแค่คำพูดของพระองค์เท่านั้นเอง
Never underestimate the power of God's word.
ดังนั้นอย่าคิดว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยไม่มีความหมายหรือว่ามีพลังน้อยนะ ครับ
Do you want to get out of depression?
คุณเองเนี่ยอยากที่จะหลุดพ้นออกมาจากความซึมเศร้าไหม
Well, put yourself in the Word of God.
คุณก็จำเป็นต้องเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันมีถ้อยคำพระเจ้าอยู่เสมอ
Do you want to overcome poverty?
คุณอยากจะเอาชนะความยากจนที่อยู่ในชีวิตได้ไหม
Put yourself in the Word of God.
คุณเองก็จำเป็นจะต้องอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
Do you want to be healed and healthy?
คุณอยากที่จะหายจากโรคที่คุณเป็นแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไปไหม
Put yourself in the Word of God.
คุณก็จำเป็นจะต้องอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
Do you want to have a happy marriage?
คุณอยากจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขหรือเปล่า
Put yourself in the Word of God.
คุณก็จำเป็นจะต้องอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
Do you want to have the wisdom to make good choices in life?
คุณอยากจะมีสติปัญญาที่ดีเพื่อจะตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตได้อย่างดีไหม
Put yourself in the Word of God.
คุณก็จำเป็นต้องให้ตัวเองอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
God has spoken about everything concerning your life.
เพราะพระเจ้าจริงๆได้พูดเอาไว้หมดแล้วนะครับเกี่ยวกับทุกอย่างแหละในชีวิตของคุณน่ะ
He said,
พระองค์ได้บอกว่า
be blessed.
เราอวยพรเจ้า
He said, the blessing of God is upon us in Christ.
นั้นหมายความว่าตอนนี้พระพรของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราแล้วนะครับในพระคริสต์
His word says we are free from the kingdom of darkness.
ถ้อยคำของพระองค์บอกกับเราว่าเราเป็นอิสระออกมาจากอาณาจักรแห่งความมืดแล้ว
His word says we are redeemed from the curse.
ถ้อยคำของพระองค์บอกว่าเราได้รับการไถ่จากทุกคำสาปแช่งแล้ว
His word says by the stripes of Jesus we were healed.
ถ้อยคำของพระองค์บอกว่าด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูคริสต์เราจึงหายดีแล้ว
His word says there is abundant supply for God's children.
ถ้อยคำของพระองค์ได้บอกว่ามีการจัดเตรียมอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับสำหรับลูกๆของพระองค์
His word says He will prosper the works of our hands.
และถ้อยคำของพระองค์บอกว่าพระองค์จะทำให้งานทุกอย่างที่เราทำเจริญรุ่งเรือง ขึ้น
His word says He will fill our lives with peace and joy.
ถ้อยคำของพระองค์บอกว่าพระองค์จะเติมเต็มความสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีสันติสุขให้กับจิตใจของ เรา
What I'm trying to say here is this.
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะบอกกับคุณตรงนี้ก็คือ
God has spoken His word.
พระเจ้าได้ตรัสถ้อยคำของพระองค์ออกไปแล้วนะ ครับ
And in that word contains His
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าในถ้อยคำของพระองค์นั่นแหละที่บรรจุพลังมหาศาลของพระองค์อยู่
When God said, let there be light,
เมื่อพระเจ้าบอกว่าความสว่างจงเกิดขึ้น
there was light.
มันก็มีความสว่างเกิดขึ้นตามนั้น
He said, let there be waters,
เมื่อพระองค์บอกว่าจงมีน้ำปรากฏขึ้น
and there was water.
มันก็มีน้ำเกิด ขึ้นตามนั้น
He said, let there be plants,
บอกว่าให้มีพวกพืชผักต่างๆเกิด ขึ้น
and plants came into existence.
พืชผักเหล่านั้นเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างที่พระเจ้าตรัส
Whatever God said
อะไรก็ตามที่พระเจ้าได้ตรัสออกไป
did not fail.
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ล้มเหลวแต่สำฤทธิ์ผลตาม นั้น
It came to pass.
มันก็เกิดขึ้นตามนั้นนะ ครับ
See, God said His word will never come back to Him empty.
เพราะพระเจ้าสัญญาแล้วไงว่าตรงนี้เนี่ยถ้อยคำของพระองค์จะไม่กลับมาหาพระองค์แบบว่างเปล่า
Whatever He says
ดังนั้นอะไรก็ตามที่พระองค์ได้ตรัสออกไปแล้ว
is exactly what it has the power to accomplish.
มันก็เรียกว่าในถ้อยคำนั้นมีพลังที่จะทำให้ผลเกิดขึ้นอย่างที่ถ้อยคำได้พูดออกไป
So God's word has spoken to us.
ดังนั้นถ้อยคำของพระเจ้าเองได้พูดกับเราอยู่เสมอ
But you know what the problem is?
แต่คุณรู้ไหมคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
Many times
หลายๆ ครั้งเอง
we're so distracted by the things of the world
เรามักจะไปสนใจหรือว่าถูกสิ่งต่างๆของโลกนี้ดึงความสนใจของเราออกไป
that we don't take the time to stay in a place where the Word of God is influencing us.
จึงเราไม่ได้ใช้เวลาที่จะให้ตัวเองได้อยู่ในที่ที่ถ้อยคำของพระเจ้าสามารถจะสร้างอิทธิพลกับความคิดและจิตใจของเราได้
Our hearts, our minds, our lives are occupied with so many things in the world and in life.
มันเหมือนกับว่าทั้งชีวิตของเราความคิดจิตใจเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่เรียกว่ามาจากโลกนี้
And we don't make room for the Word of God in our lives.
เราจึงไม่ได้ให้พื้นที่กับถ้อยคำของพระเจ้าที่จะอยู่อาศัยในชีวิตของเราเลย
That's why we cannot experience what God has planned for us.
ก็เลยทำให้เราไม่ได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่พระเจ้าวางแผนไว้ให้กับเราไงครับ
So my challenge to you today is this.
แล้ววันนี้สิ่งที่ผมอยากจะท้าทายคุณเลยก็คือ
Always open your life to the Word of God.
ให้คุณเปิดชีวิตของคุณออกเพื่อจะรับถ้อยคำของพระเจ้าเสมอนะครับ
Whether it's your mind, your heart,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือว่าจิตใจของ คุณ
in the area of finances,
ในด้านการเงินของคุณเอง
give time for the Word of God.
คุณต้องหาเวลาที่จะให้ถ้อยคำของพระเจ้าได้ฝังลึกลงไปใน ใจ
And the more God's Word comes into your life,
และยิ่งคุณมีถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่ นะครับ
the more you see the Word of God powerfully working in your life, in your situation.
คุณก็จะยิ่งเห็นถ้อยคำของพระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณหรือว่าในสถานการณ์ของคุณอย่างเต็มไปด้วยพลัง
It's so simple.
จริงๆมันเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะครับ
All you have to do
สิ่งที่คุณจำเป็นต้อง ทำ
is simply stay in the Word of God.
ก็แค่หาเวลาที่จะใช้กับถ้อยคำอยู่ในถ้อยคำคิดใคร่ครวญถึงถ้อยคำ
And the Word of God
และถ้อยคำของพระเจ้า
will work powerfully and come to pass in every area of your life.
ก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีพลังแล้วก็จะส่งผลให้ชีวิตของคุณทุกๆด้านเนี่ย เป็นไปตามสิ่งที่พระเจ้าพูดเอาไว้ เลย
And I'm telling you,
และผมอยากจะบอกคุณนะครับ
without struggling,
โดยที่ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยยากลำบาก
without worrying,
โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปกังวลอะไรมากมาย
the Word of God will produce great fruits in your life.
ถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของคุณเกิดผลที่ดีเยอะแยะมากมาย
Just like God said,
อย่างที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้ แล้ว
the Word of God
ถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
will prosper wherever it is sent.
ก็จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับในทุกที่ที่มีถ้อยคำเนี่ยถูกส่งออกไป
God's word has spoken.
ถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดออกไปแล้ว
God has released His word.
พระเจ้าได้ปลดปล่อยคำพูดของพระองค์ออกไปแล้ว
Make sure
ต้องแน่ใจนะครับ
that your life has a landing ground for the Word of God.
ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นเหมือนที่ที่ให้ถ้อยคำของพระเจ้าได้ลงจอดด้วยนะครับ
Make sure that the Word of God finds room in your heart and in your mind.
คุณต้องแน่ใจนะครับว่าในความคิดจิตใจของคุณเนี่ยมีที่ให้ถ้อยคำของพระเจ้าจะมาปักหลักอยู่มาอาศัยอยู่ได้ด้วยนะครับ
And I guarantee you,
และผมรับประกันกับคุณเลย
every area of your life will go up.
ว่าชีวิตทุกๆด้านของคุณเนี่ยจะมีแต่สูงขึ้นทางเดียวจริงๆ
Because God's Word,
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้า
wherever it is honored, wherever it is welcomed,
ไม่ว่าที่ไหนที่ให้เกียรติหรือว่ายินดีต้อนรับถ้อยคำของพระองค์
will exalt us.
ถ้อยคำของพระองค์ก็จะมีโอกาสยกชูชีวิตของเราขึ้น ได้
It'll lift up every area of our lives.
ถ้อยคำก็จะยกชูทุกๆด้านของชีวิตเราได้
Praise God.
สรรเสริญพระเจ้าจริงๆนะ ครับ
So take this challenge
ดังนั้นรับคำท้าในวันนี้นะครับ
and let the Word of God prove itself in your life.
แล้วก็ลองฝึกที่จะทำแบบนี้เพื่อจะได้ให้ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยพิสูจน์ให้คุณเห็นด้วยชีวิตของคุณเองเลย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you.
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
I honor your word.
ลูกให้เกียรติกับถ้อยคำของ พระองค์
I open my life to your word.
ลูกเปิดชีวิตของลูกออกเพื่อจะรับถ้อยคำเข้ามา
I count your word as the highest authority in my life.
และลูกถือว่าถ้อยคำของพระองค์มีสิทธิอำนาจสูงสุดในชีวิตของลูก
And I thank you
และลูกขอบคุณ พระองค์
that your word is working mightily in my situation
ที่ตอนนี้ถ้อยคำของพระองค์กำลังทำงานอย่างมีพลังในสถานการณ์ของ ลูก
and in every area of my life.
และในทุกๆด้านของชีวิตลูกด้วย
Thank you for your word.
ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. We hope that this word has challenged you and blessed you.
เราก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นพระพรให้กับคุณแล้วก็เป็นการท้าทายคุณด้วยนะครับ
Please join us again next time.
อย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาพระคัมภีร์กับเราในครั้งต่อไปนะครับ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้